ปีจนถึงวันนี้เนี่ยคนในพื้นที่ยังรออยู่ แม้ว่าตัวท่านนายกรัฐมนตรีจะได้มีโอกาสเจอกับท่านนายกของมาเลเซียด้วยตัวเอง ซึ่งไม่ได้เจอกันง่ายๆนะคะนานๆทีจะเห็นภาพผู้นำสองประเทศมาเจอกัน แต่ว่าเรื่องการผลักดันเศรษฐกิจยังไปไม่ได้สุดตามที่คนในพื้นที่คาดหวังค่ะ และแน่นอนนอกจากด่านสะเดาที่คุณปวีณาพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ ใกล้กับด่านสะเดามันมีด่านเดิมชื่อว่าด่านปะดังเบซานะคะ วันนี้ที่ด่านปะดังเบซากำลังเกิดคำถาม เพราะด่านปะดังเบซาส่วนใหญ่ภาพฐานเศรษฐกิจในพื้นที่คือท่องเที่ยว
ค่ะ
คือการค้าขายค้าปลีกค่ะคุณผู้ชม แต่วันนี้นายกพุ่งเป้าที่ด่านสะเดา ด่านปะดังเบซา ด่านเดิมแม้จะไม่ปิด แต่โจทย์ของปะดังเบซาอยู่ตรงไหนในสมการการพัฒนาพื้นที่การค้าชายแดน เป็นเสียงจากคนในพื้นที่ที่สะท้อนผ่านทีมข่าวค่ะ
ปาดังเบซาในอดีตก็คิดถึงนักท่องเที่ยวนะ รถทัวร์จอดตั้งแต่ หน้าบ้านเรานี่เกือบถึงมัสยิดอะซ้ายขวาหมดเลยนะ มาจากทุกจังหวัดของประเทศไทยอะ
อย่างแถวๆเนี้ยเมื่อก่อนเป็นรถเมล์จอด แม่ค้าค้าขายขนของเข้าออก อย่างตรงนี้เขาเรียกว่ารูหมาลอดในสมัยก่อนขนของออกมาชิ้นละประมาณสิบบาทสิบห้าบาท เดินมาประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี้ก็ในครึ่งวันก็สามารถหาเงินได้แล้ว หนึ่งพัน
มันก็ ดูดีไปหมดแหละตอนนั้นนะขายได้เกือบทุกอย่างเลยแต่ว่าที่ขายดีมากๆตอนนั้นช่วงนั้นนะมาเล่จอบเสื้อผลไม้ไม่ว่าทุเรียนไม่ว่าเงาะไม่ว่าองุ่นไทยก็มีเยอะแต่ก่อนขายดี คือรู้สึกว่าแย่เลยพอปิดด่านเนี่ย
ก็กลายเป็น ความเงียบเหงา บางคนเพื่อนบางคนก็หมดตัวก็มีค่ะ หมดตัวแบบว่า เหมือนกับไป ต้องกลับบ้านอะ บางคนต้องกลับเลยค่ะ ถิ่นฐานตัวเองอยู่ไหนกลับไป กลับไปก็ไปไม่รอดหรอก สักไม่นานก็วนกลับมาอีก แต่มาในความที่เงียบเหงานั่นแหละ มาในความที่เงียบเหงาก็เริ่มปรับตัวกันอยู่กันไป
การเปลี่ยนแปลงสังคมมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะวัฒนธรรมมันก็เปลี่ยนไปเยอะ มีบุคคลข้างนอกมาอยู่กันเยอะ การคมนาคมมันก็เจริญกันเยอะ มีการนำเข้าส่งออกโดยการใช้โลจิสติกเอออะไรมันมันไม่มีการแบบว่าแบกหาม ตอนนี้จะมีการที่แบบส่งทางรถตู้ รถรถตู้สินค้าแล้วก็พวกเทรลเลอร์อะไรซะส่วนมากแต่แบบคนที่ว่าทั่วไปพวกอย่างเราเรานี่คือ จะไม่เท่าไหร่แล้ว
สาเหตุหลายๆอย่างไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่ปิดด่านตรงนี้นะมาเลยออกมาเที่ยวมา แต่มันไม่ค่อยแวะเข้าปะดัง มันเป็นแค่ทางผ่านนั่นแหละ ถึงเราคิดว่าจะทำเพื่อจะให้คนที่จะไปหาดใหญ่ไปสงขลาเนาะให้แวะที่ปะดังก่อนก่อนไปต้องหาทางเนี่ย ต้องมีต้องหาช่องทาง
จะอยากให้มีการพัฒนาในส่วนของเศรษฐกิจ ในส่วนของศักยภาพบุคคล และในส่วนของความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวประดัง
โอ้ยอยากจะให้เขามีประตูเปิดให้เดินทางนี้ได้อะใจอะแค่นั้นแหละไม่เอาอะไรมากให้มาเลยอะสมมติใครก็ได้ที่มันจะจ็อบหนังสือให้มันผ่านตรงนี้มาบ้างก็ยังดีอะแค่นั้นเองไม่ได้เอาอะไรเยอะให้มันมีทางให้คนได้มาอยู่ตรงนี้พักอาศัยซื้อของกินอ่ะไม่ซื้อผ้าเราก็ซื้อของกิน พี่น้องเราก็อยู่ได้ คิดว่านะว่าอยู่ได้
เสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่แล้วคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพชัดเจนโดยเฉพาะภาพบรรยากาศนะคะที่ชุมชนปะดังเบซาเนี่ยที่เป็นชุมชนชายแดนไทยมาเลเซียเป็นอีกหนึ่งแห่งในอดีตเนี่ยถ้าเมื่อกี้ฟังดูเราจะรู้เลยว่าในอดีตรถก็เยอะคนก็มากนักท่องเที่ยวเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาหนาแน่นการค้าข้ามแดนเคยเป็นแหล่งที่สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่แต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นเพียงแค่ทางผ่านเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในมุมมองของคนในพื้นที่นะคะเพราะว่าทางข้ามแดนอยู่ห่างจากชุมชนทำให้กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวจะเข้าถึงที่นี่ก็ยากมากยิ่งขึ้นเนื่องจากถนนสายหลักจากด่านข้ามแดนจะพุ่งไปที่ตัวเมืองหาดใหญ่แล้วก็ตัวจังหวัดสงขลาเลยค่ะ
อยากชวนคุณผู้ชมดูแผนที่เพื่อให้เห็นภาพนะคะว่าแต่ละจุดห่างกันอย่างไรด่านสะเดาคือด่านที่ท่านนายกเพิ่งจะไปเยือนเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วค่ะส่วนด่านประดังเบซาในภาพเนี่ยอยู่ถัดไปด้านบนสะเดากับประดังเบซาห่างกันสักประมาณสามสิบกิโลเมตรนะคะเดิมทีคนมาเลเซียเข้าทั้งสองด่านแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ด่านสะเดาถูกปักหมุดว่าเป็นการขนส่งขนาดใหญ่รถบรรทุกใหญ่ๆเนี่ยจะไปที่ด่านสะเดาเพราะโลจิสติกเขาจัดระบบไว้แล้วแต่ด่านประดังเบซาล่ะคะเดิมทีคนในพื้นที่เขาบอกได้รายได้จากคนมาเลเซียที่ข้ามมาเรียนข้ามเข้ามาทำงานแต่ตอนนี้มันไม่มีภาพในการหนุนเสริมตรงนั้นแหมห่างกันได้สามสิบกิโลเมตรเขาก็เลยตั้งคำถามคำถามคือวันนี้นโยบายของรัฐบาลอยากให้พัฒนาด่านสะเดาแล้วมีถนนวิ่งขึ้นไปด้านบนนั่นแหละค่ะหาดใหญ่ค่ะอยู่จังหวัดเดียวกันแท้ๆนะคะแต่ว่าคนในพื้นที่บอกว่าโหแม้มันมีต้นทุนมีศักยภาพตรงนี้ทำไมถึงไม่มีนโยบายที่ดันให้ไปพร้อมๆกันทั้งสะเดาประดังเบซาและหาดใหญ่ค่ะเดิมทีด่านประดังเบซาเป็นพื้นที่โลจิสติกส์สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ค้าขายชายแดนที่สำคัญก็เลยมีความพยายามที่จะผลักดันทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ประดังเบซาด้วยค่ะเราจึงสัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ยก็สัมภาษณ์นายกธุรกิจโรงแรมในพื้นที่ว่าเขามองว่าการท่องเที่ยวคนมาเลนี่ก็ชอบมาเที่ยวไทย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมประดังเบซาเงียบๆไปในช่วงนี้นะคะคนในพื้นที่เขาเล่าว่าเดิมทีคนมาเลเซียจะเข้ามาซื้อของและขายของในพื้นที่ประดังเบซาด้วยค่ะแต่ปัจจุบันเงียบเหงาส่วนเวลานี้ด่านสะเดาปัจจุบันกำลังขยายเส้นทางใหม่ซึ่งเป็นด่านรองรับโลจิสติกหรือการขนส่งรถบรรทุกขนาดใหญ่เป็นหลักนะคะรวมถึงปัจจุบันเศรษฐกิจชายแดนสะเดาไม่เพียงแต่เป็นเรื่องการจับจ่ายซื้อของแต่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวสถานบันเทิงก็เห็นโอกาสก็แปลว่าในพื้นที่สามสิบกิโลเมตรที่ห่างกันนะนอกเหนือจากเรื่องขนส่งการท่องเที่ยวเขาก็อยากจะให้มีการผลักดันเหมือนกันแต่วันนี้ยังซบเซาอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะและถ้าย้อนรอยดูนะคะชุมชนด่านชายแดนประดังเบซาก็มีการพัฒนาไปนะคะตั้งแต่ปี สองพันสี่ ร้อยห้าสิบสอง ที่มีการปักเขตแดนระยะระหว่างสยามกับอังกฤษแบ่งพื้นที่ปะดังเบซาออกเป็นสองส่วนไล่เรียงมามีการสร้างเส้นทางรถไฟการขยายชุมชนให้ใหญ่ขึ้นและที่สำคัญก็พัฒนาเป็นพื้นที่ชายแดนกลายเป็นพื้นที่ที่เกิดเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะแต่ว่าปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยการค้าชายแดนกลายเป็นการค้าข้ามแดนโดยสมบูรณ์แต่จุดหลักประตูทางเข้าอย่างที่คุณวิภาพรบอกไปอยู่ที่สะเดาแล้วก็พุ่งตรงไปที่ตัวเมืองสงขลาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะคงต้องจับตากันต่อเรื่องของเศรษฐกิจการค้าชายแดนไม่ใช่เฉพาะชายแดนไทยมาเลเซียนะคะจริงๆตอนนี้ทางเหนือทางอีสานก็มองเหมือนกันว่านโยบายรัฐบาลจะพาพวกเขาไปได้ไกลแค่ไหนนะคะเดี๋ยวจับตากันต่อวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ